อะไร
เราอูเวเราเกิดมาเป็นเด็ก
ว้าว
เราเกิดมาเป็นเด็ก
เหมือนหุ่นยนต์เลย
ใช่นี่มัน
เธอเป็นหุ่นยนต์ไหมอ่ะ
ใช่
โอ้ น่ารักฉุดๆเลย โอ้โห
สวัสดีครับฟู
โอ้โห เราไอ้นี่นะเนี่ย ถ่านอังคลาย
ท่าน
ไปโขก เอาหัว ถ้าไม่ถือถึงเอาหัวไปโขกถ่านนะคะ
เอาแล้วเราสู้กับทาน
เราสู้กับถ่าน โอ้โห โอ้ เธอสู้กับถ่านเหรอ สุดยอดมากเลย เธอจะได้พลังเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่ หันมาดูหลอดหลอดเลือดพลัง
โอ้สุดยอดมา โอ้ เธอได้หลอดพลัง โอ้ เธอต้องโขกให้มันได้สีเขียวๆเต็มเต็มหลอดๆใช่ไหม
ไม่ใช่ อัน อันนี้มันคือหลอดเลือด
โอ้ อุ๊ย เธอได้ up level แล้วเหรอ
ใช่
โอ้ย สวย โอ้จุกโอ้โห สุดยอด โอ้โห พลัง โอ้โห โอ้โห แข็งแกร่ง โอ้โห up level ไปอีกขั้นหนึ่ง สุดยอดมากเลย
เป็น เป็นอวี
อุ๊ย อุ๊ย เหมือนวออีเลย
ใช่
เธอจะไปเก็บเศษเด็กแล้วเหรอ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
แล้วก็มีตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นอาวุธอันเนี้ยเป็นอาวุธ
อุ้ย อันนี้เหมือนฉลามเลยนะ ใช่ไหมอุ้ย
นู่นนู่นไงอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดมันสู้ได้ด้วย
อุ้ย อุ้ย เธอสู้ได้ไหมตัวนี้ หรือว่าเธอ
ไม่
เธอยังไม่ได้ เธออย่าไปสู้เลย เธอต้องไปให้ได้เลเวลสูงกว่านี้ เธอค่อยไปสู้ โอเคไหม อุ้ย อุ้ย
โห
โอ้ สุดยอดมากเลยเธอ อุ้ย ปลาฉลามน่ารักนะ เธอว่าน่ารักไหม น่ารักสุดยอดมาก อืม ให้เธอไปขวิดกับอะไรนะ
เมื่อกี้ไปผิดกับน้ำมัน
<laughs> ขวิดน้ำมัน โอ้ ได้เลเวล ได้รับสิบอัญมณี อุ้ย แต่เราว่าปลาฉลามสวยกว่าเนาะ
อืม
อืม
เนี่ย
อื
ตรงนี้เนี่ยเลเวลที่เราเอามาได้
ม โอ้ โอเคเธอเธอเธอ
อ๋อไม่ใช่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เธอ เธอต่อสู้สู้ไปก่อน เธอจะได้ up level โอเคไหม อืม อ๋อ เธอจะให้ เธอจะให้ดูใช่ไหมว่าเธอไปเลเวลไหนแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นเลเวลพิเศษ นั่นไง โอ้โห เธอผ่าน
โลหนึ่ง
โลกหนึ่ง
โลหนึ่งกราฟว่าวันน่ะ
อืม โอ้ มีโลกสองด้วย
ว่าวันนั้นน่ะกราฟิกได้โลกสองเลยนะ
โอ
ถึงโลกสองตัว
้
ตัวนี้อ่ะ
สุดยอดมากเลยอ่ะ อ่ะ
ไม่ใช่ถึงโลกสองตัวที่ยี่สิบตัวนี้
โอ้โห สวยไหม โอ้ตัวหน้าตาดีนะหน้าตาดีทุกตัวเลยนะพูดถึงว่า
เออ
หน้าตาน่ารักทุกตัวนะ
เอ้ยเหมือนสี่ห้าหกนิดหนึ่งอะ
อุ้ยตัวนี้สวยโอ้ up level เอ้ยสวยดีสวยดี
ทำไมอ่ะ
โอ้ อุ้ยแล้วตัวนี้มาทำไมอ่ะลูก
เขาเป็นเพื่อนเราเขาจะช่วยสู้
อ๋อเขาจะมาสู้ๆด้วย
เว้ย
ก็นึกว่าเขาจะมาต่อสู้กับเธอ
ตาย
ใคร
กราฟิก
ทำไมเธอตุยอ่ะ
เพราะเขาต่อสู้แรงเกิน
หมายถึงว่าที่เราไปตีเขาเหรอ โอ้เธอตุยไปแล้วแต่ว่าโอ้
สวยอ่ะ
โอ้สวยจังอุ้ยโอ้นี่ก็ปลาเหมือนกัน สวยสวยสวย น่ารักเนาะ
อืม
อืม
เราได้มาติดเป็นหุ่นยนต์
อืมน่ารักดีไหม
วันนี้งาฟู
โอ้ย up level อู้ โอ้เธอคอกระป๋องน้ำมันเลยเหรอ โอ้ระวังมันระเบิดนะ โอ้โห มีการโจมตีอัตโนมัติด้วยอ่ะโอ้โหแต่อันนี้หน้าตาแปลก
ตรงตรงนี้เป็นโจมตีอัตโนมัติต่างหาก
ๆอืม
โดยไม่ได้กดตรงนี้
อืม อ๋อ
กดตรงนี้คือโจมตีอย่างเดียว
อ๋อไอ้นั่นเราโจมตีเองใช่ไหมเป็น manual ใช่ไหม manual ไม่ต้อง auto ว้าว
เคเจ
เธออย่าเพิ่งไปสู้กับตัวใหญ่นะเดี๋ยวเธอตุยนะ
โอเค บางตัวก็ตัวเล็กแต่ว่าเลือดเยอะ
อื
บางตัวก็ตัวใหญ่
ม
เองแต่เรื่องน้อย
อืม โอ้เธอตีถังน้ำมันใหญ่เหรออุ้ยโอ้สวยนะตัวนี้ ตัวนี้เหมือนแมงมุมเลย
อืม แมงมุมไต่เลอลัน
แมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลา
แมวกินปลาหมากัดกระพุงก้น
ว้าว
เออ
โอ้ อะไรเอ่ย
เมื่อกี้ไฟไฟมันกระพริบนิดเดียวเอง
อืม อ๋อ อู้อู้หูตัวนี้ไม่ต้องทุบนะใช้ปืนยิงได้เลยสุดยอดมากตัวนี้
สบาย
อืมตัวนี้สบายไม่ต้องใช้มือทุบเลยเรายิง โอ้อุ้ยอันนี้เหมือน กล้องวงจรปิดเลย ใช่ไหมเป็นเจ้ากล้องวงจรปิดไหม
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
อืม โอ้ อืม สุดยอดมากเลย
เออ
แข็งแกร่งมาก
ตัวนี้เหรอ
แล้วเธอกล้าไปทุบเขาเหรอ <laughs> วิ่งหนี จะไปทุบเหรอ
เบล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 
อืม
ออกจากตรงนี้ได้ด้วยอ่ะ
อืม ไปแอบส่องใครเธอเป็นไอ้นี่ไหมอ่ะเธอเป็นกล้องวงจรปิดไหมเธอไปแอบส่องใคร
บ๊ายบาย ใช่ ใช่
ว้าวว้าวอู้ อืม นี่นี่นี่
อันนี้ห้าอันนี้ยี่สิบห้าเลือด
อันนี้
อันนี้
อันนี้ไปดูดเอาพลังงานไหมใช่ไหม
ใช่
อุ้ยมีมีเพื่อนเป็นมีเพื่อนเป็นแอบแมงมุมด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ โอ้แต่ว่าอันนี้ทุบแป๊บเดียวนะ เนาะใช่ไหม
ใช่แล้วเลือด
แปลว่าแปลว่าเลเวลคุณสูงสูงขึ้นใช่ไหมมันก็เลยทุบแป๊บเดียวอ่ะใช่ไหมอ่ะ
ใช่เลเวลสิบสี่
โอ้คุณเลเวลสิบสี่แล้ว เมื่อกี้มันขึ้นว่าถ้าเลเวลสิบหกให้ให้ให้เข้าตรงนั้นได้เมื่อกี้ เราเห็นอ่ะ
เราก็เห็นแต่มันมันมีคำบอกว่ายี่สิบด้วยอะ
อืม ใช่
ยี่สิบอะไรอะ
โอ้ ทุบแป๊บเดียวนะถึงว่านี่เออ ไวมาก
กำลังจะ
อืมโอ
เหมื้อนรถทหารเลยอ่ะ
เออเหมือนรถอะไรนะเขาเรียกว่ารถถังใช่ไหม
ใช่
อืมเหมือนรถถังเลย
กราฟิกพูด
ก็ถูกแล้วลูกมันเป็นของทหารรถถัง โอ้
เรียบ
เรียบร้อยโอ้ขึ้นเลเวลสิบห้าแล้วเนาะ
แต่พอกราฟิกถึงเลเวลยี่สิบมันเข้าไม่ได้อ่ะ
อืม ทำไมอ่ะลูก
แซงเลเวลสิบห้าไปแล้ว มั้ง
ก็ใช่ไงมันก็ต้องแซงเลเวลสิบห้าเพราะมันได้เลเวลยี่สิบไง อุ้ย เจ้าเลเวลสิบห้านี่กินอิ่มเกินนะ เลอเลย ไปดูดพลังงานมาเยอะเกิน อันไม่ทัน โอ้ อืม ว้าว
โอเคขอโทษที
เสียงเจ้าเลเวลสิบห้านี่ดังออกเลยอะแสบแก้วหูมากเลย บอกว่าปิดเสียงนะรีเสียงหน่อยแอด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 
โอเคครับฟู
ครับฟิวแอดแอด
บอกว่าโอเคแล้วครับ
อืม
ซาปาปาปา ตาอยากไปสู่ตัวใหญ่ ใหญ่ใหญ่อยู่ปาปาตา ตุสตุสบา สู่ได้ โอ้
อุ้ยอู้ my god
ก็ไปซื้อตัวใหญ่ได้
โอ
แต่เรื่องแค่นี้ต้องไปซื้อตัวอื่นก่อน
้ โอ้ล้มตัวใหญ่ได้แล้ว สุดยอดมากเลย
ตัวตัวใหญ่บอกว่าอุ้ยไม่ก็เราเราตัวไม่ไหว โอ
อืมโอ้้อันนี้เหมือน Transformer ไหมลูก
เหมือน
Transformer เจ้า Transformer โอ้โหแป๊บเดียว ล้มไปเลย
แค่สองครั้งเอง
ใช่ ตัวนี้เหมือนเจ้า Transformer เลยนะ
Transformer คืออะไรอะ
Transformer ก็คือเจ้าหุ่นแปลงร่างไง
อ๋อหุ่นเป็นร่างเป็น ร่มชูชีพ
แปลงร่างเป็นรถแปลงร่างเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราให้ดูนะ
กราฟิกเคยดูแล้ว
Transformer ก็ที่ดูกับหมาม้าไง
จำได้แล้ว
จำได้แล้วใช่ไหมว่าที่หุ่นยนต์ที่มันแปลงร่างเป็นมดเป็นรถ
ว้าว
แปลงร่างเป็นเครื่องบิน
ว้าว
Transformer
กราฟิกรู้แล้ว กราฟิกแค่ เฉยๆว่ามันแปลว่าอะไร
ตัวนี้เหมือนบับเบิ้ลบีสีเหลือง
อ๋อแล้วกราฟิกถึงเลเวลที่
สิบเจ็ดแล้ว
ใช่
เอาตอนนี้เธอเป็นบับเบิ้ลบีเหรอ การเกิดใหม่ อ๋อ จากสิบหกวะไปเกิดเป็นยี่สิบเลยเหรอ
มาที่นี่ได้แล้ว
ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ มันเข้าไปอีก map หนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่แมปอีกอีกอีก
เลเวลหนึ่งเงี้ยเหรอ
อีก
อีกมิติหนึ่ง อ๋อ มาอีกมิติหนึ่ง
อะไรจะได้
อ๋อตรงนั้นเพื่อนเธอ เพื่อน เพื่อนก็นู่นนะ เพื่อนก็อยู่ตรงนู้น แต่อาจจะต้องใช้ แรงเยอะหน่อย ต้องทำหลายๆรอบหลายๆครั้งอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ เพราะว่ามัน
เลือดเยอะว่าง
อืมนั่นนะจะตาจะตุยละจะตุยละ โอ้โห อ่า เอา เพื่อนแกว่งมีดได้ด้วยนะเห็นไหมนั่นน่ะเป็นมีดอย่างนั้นด้วย
เห็นกราฟเคยเป็นตัวนี้
แล้วทำได้ไหม
กราฟเคยเป็นมัน
เอาเร็วเร็วเร็ว
มันเป็นเลเวลที่มันเป็นโลกสอง
อ๋ออันนี้ก็โลกสองแล้วไงโอเคไปไป ไปไปเลย ไปแล้วเขาลุกเลย อ๋อของเธอเป็นไอ้นี้ ของเธอเป็นลูกศร ของเพื่อนเป็นมีดใช่ไหม
ใช่
อืมเธอเป็นลูกศรอยู่นะ
ลูกศรนี่ไงลูกศร
หัวลูกศรนั่นน่ะ เห็นไหมตรงมือเป็นหัวลูกศรน่ะ
เห็นแล้วเนี่ยลูกศร
จ้ะ โอ้ยเหมือนเลยนะ
โอ้มีคนทำวออีได้นะ นู่นไงเพื่อนทำวออีได้แล้ว ก็กำลังทำใบพัด
อืม
โอ้โหใช้เวลาเป็นเป็นเกือบชั่วโมง
โอ้ ตุยเลย
แต่
แตกละอืม
แต่มันก็ไม่
อ่ะ
วออีทำเราเลือด เลือดลดแป๊บเดียวเอง บ๊ายบายไปโลกที่หนึ่งแป๊บ
อ๋อเธอกลับมาโลกที่หนึ่งเหรอ
ไปสู้กับไอ้ตัวนี้
อ้าวเธอ เธอแค่ ครั้งเดียวเองแล้วนะโอ้โหครั้งเดียวตัวนั้นตุยไปเลย ไม่เกิดเลยเอาเกิดมาตุยเกิดมาตุย
ประตู วันสั่งอู เรามีเข็มเชียร์ซ้ายก็ได้ บ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายเอาเลยวี่
อืม
เอาเร็วเลยวี่
โอเคเอาอันนี้คือโลกที่สองอืม
ลูกสอน
โลกที่สองเมื่อกี้เธออยู่โลกที่หนึ่งไง ตอนนี้มาโลกที่สอง
โลกหนึ่งโลกสองโลกสาม
ใช
โลกสี่โลก่ห้าโลกหกโลกเจ็ดโลกแปดโลกเก้า
อืม
โลกหนึ่งร้อย ผู้เล่นผู้เล่น อันนี้ต้องใช้เลเวลที่สิบสี่
อืม
นานนิดหน่อยอ่ะ เข็มชีเอสตอยกรา เออเราได้ติดอยู่แต่ที่นี่พวกมันไม่มีทางออกบ้านเราอยู่แถวๆนี้แหละ
อืม
แต่บ้านเราถูกไฟไหม้อยู่เนี่ย
อ๋อไฟไหม้เหรอ ว้าว น่ากลัวจังเลย
แล้วก็ที่นี่คนร้ายบุกด้วย
มีคนร้ายบุกด้วยเหรอ
ใช่เราก็เลยมาที่นี่ ตอนตอนนี้เราเราเป็นเราเป็นตำรวจ
โอ้เธอเป็นตำรวจแล้วเหรอตอนเนี้ยเธอไม่ใช่บับเบิ้ลบีเหรอ
ใช่ เราเราเราคือบับเบิ้ลบีนั่นแหละแต่แต่เราชื่อว่าตำรวจ
โอ้ บับเบิ้ลบีชื่อตำรวจเหรอคะโอ้
ใช่
ย
เราสามารถเราสามารถต่อสู้กับที่ไฟได้ด้วยนะ
โอ้จริงเหรอคะ
เราต่อสู้กับที่ไฟแต่มันก็ไม่ได้ผลอะไร
อืม
เราฉีดไฟก็ได้เพราะเราได้มาจาก เอิ่ม ที่ที่สถานนี้ มามา
อ๋อ
เป็นตัวมีดแล้วอะ
โอ้ได้มีดแล้ว
โอ้มีคนนั้น
อ๋อ โอ้ยเลเวลสิบแปดสุดยอดจริงๆเลย
อาจารย์ใบมีด เป็น